ไม่อยากหน้าดำหน้าแก่ให้กิน สาม วิตามินนี้มีหลายคนถามว่าทำยังไงดีอยากหน้าเด็กหน้าใสหมอเฟิร์นมีวิตามินตัวไหนช่วยแนะนำไหมจริงๆมีอยู่หลายอย่างเหมือนกันแต่เอาที่คุณสามารถหากินได้จากธรรมชาติละกันตัวแรกแน่นอนว่าเป็นไลโคปีนไลโคปีนเนี่ยได้จากผลไม้สีแดงเช่นแตงโมมะเขือเทศเพราะว่ามันจะช่วยดูดซับแสง ยู วี แทนผิวของเราได้อันถัดไปก็คือเบต้าแคโรทีนมักจะพบในแครอทหรือผักใบเขียวในงานวิจัยปี สองพันสิบเจ็ดเนี่ยเขาพบว่าถ้าเราได้รับเบต้าแคโรทีนอย่างเพียงพอในทุกๆวันเนี่ยจะช่วยเหมือนเป็นสารกันแดดธรรมชาติได้อันนี้ว้าวนะแค่เรากินแค่แครอทหรือกินแค่ผักใบเขียวเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีกันแดดธรรมชาติตัวสุดท้ายเลยก็คือ อี จี ซี จี ตัวนี้ชื่อยาวแต่เป็นสารตัวหนึ่งที่ทุกคนคุ้นชินกันอยู่แล้วเพราะว่ามักพบในชาเขียวและชาอูหลงสารตัวนี้จะช่วยลดการอักเสบได้หลายส่วนซึ่งก็จะไปช่วยลดการอักเสบจากผิวที่โดนแสง ยู วี เอ ได้ซึ่ง ยู วี เอ เนี่ยมันร้ายมากตัวนี้จะทำให้หน้าคุณแก่ก่อนวัยอันควรนั่นเองดังนั้นถ้าใครไม่อยากหน้าดำหน้าแก่ก็ให้เลือกเอาแต่ละตัวเนี่ยมาปั่นรวมกันได้เลยง่ายมากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบทำอาหารก็จะช่วยได้สำหรับใครที่ชอบข้อมูลดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดติดตามเพจ Self-Healing by หมอเฟิร์นขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ